ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายบัดนี้ท่านนั้งหลายได้เจริญสมาทานและกรรมฐาน,าานา้สมาทานสิ้นแล้วต่อไปพรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พยายามรวบรวมกำลังใจของท่านเช่นเดียวกับพระโุติกาเทรี ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าท่านพระหูปุตกาเทรีท่านตัดสินใจยังไงเพราะว่าท่านือว่าชีตร่างกายไม่ใช่ของท่านทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่านบุตริดาทั้งหลายไม่ใช่ของท่านเวลานี้สิ่งที่ท่านต้องการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม ่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าตารหัน แล้วก็มันขอบรรดาิ่านพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทําไปวันเล็กวันน้อยค่อยๆปลดไปเมื่อปลดไปบ่อยก็าสามารถจะตัดได้อย่างพระหุปาพุติกาเทรี <c oughs> ตั้งนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าน้ำตกตมาทีิดยายาดน้อยๆแต่ว่าตกไม่ผ่านสายก็สามารถทําพระนจนะใหญ่ๆให้เต็มได้ชั้นใด มาแต่รรมขงองค์สมเด็ชเวยจอมไตรบรมศาสสันดาก็เช่นเดียวกันปฏิบัติทุกวันปฏิวัตบบิบ่อยๆละปเิทนเล็กนับปฏินน้อยไม่ช้ามันก็หมดสำหรับวันนี้จะนำอภิธรรมคำส่งสอนขขงองค์สมเด็จพระบรมสุคตในกรรมฐานสี่สิทจะเพพาะในอนุสติจิตการ วันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกรรมฐานเพร่ะครลาที่แล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่าก,กันทึงจาคานุสติกรรมฐานขอทุกท่านโปรดทราบว่าที่จสกพูดนี้พูดในแนวของการปฏิบัติไม่ใช่พูดในแนวของปริยัติคำว่าปริยัติคือการเล่าเรียนเพื่อรู้ แต่แนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรคผลองสมเร็จพระทศพลบรมศาสนาทรงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายโดยทุนนาให้มีทานการบริจาคยาคะและบริจาคเสียสละ <c oughs> ต้ความจริงสำหรับเรื่องจาคัานนี้พระบาทสมเด็จที่หัวองค์ปัจจุบันกษัตริยการที่เก้าทรงมีพระราชปรารภมาว่าคำการมีจาคะตัวเดียวนี้สามารถปณิพานได้และพระองค์ก็ทรงวินิชัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละแปลว่จยาจิตใจยังหน่วงเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมาก ต้องมีกำลังใจเราแรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายัางไกลต่อมาขนถ้าตัดคำว่าเสียออกเหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้แสแดงว่ากำลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำว่าสละถ้าเอาตัวสอออกได้หนึ่นงตัวเหลือแต่คำวันละตัวเดียวได้แค่ราตุขน อีพระราชบุญิใช้พระบาทสมเด็จที่หัวงมีขวัะบรรดาท่านพุทบริษัทแทนหลายจงยึดถือเพื่อเครื่องประพฤติปฏิบัติเพราะว่าพระองค์มีพระราชบุญิที่ใช้ตรงตามจุดของพระอริยเจ้าคนดีแต่ว่าเขาแยกคิดว่าอาจจะมาไปยกย่องพระบาทสมุนพระบาทสมเด็จหัวเป็นพระอริยเจ้าเขาอีกนะ <c oughs> ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจหรือว,ว่าไม่ใช่ยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ว,ว่าท่านวินิจฉัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำละกันตัวเดียวเท่านั้นนี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้ กาทะตัวนี้เป็นเครื่องทำลายโลภะซึ่งเป็นรากเห่เของีิ่เล็เป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำมาเสียสละแสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มากถ้าอารมณ์จิตยังมีความเสืดายในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสียดายทรัพย์สินจะให้มากกบเกรงไปว่าจะหมดเปลือง <c oughs> บางทีจะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้แสดงว่ากินเลส mm hmm. อย่างท่วมหัวนั่นเลยสิสั่ยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกอบโกยโดยไร้ประโยชน์ไม้ความไม่ตรงกับสภาวะของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ mm hmm. มีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่ยาสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้น ไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสนักปฏิบัติเพื่อกำฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเนนที่มีคำว่านิพานัสสกิริยายะเอตังกาสาวังเรตวาเป็นแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาว่าพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งะนิพันธ์ เรว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความบริสุทิ์มีคำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ เพือน,นั้นว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมดเราจะละทุกสิ่งทุกอย่างที่หมดแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องทั้งเราเราก็ละทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละแต่คำว่าละในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความาทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไป เพื่อทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตากิรราฐานนิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือหมายความละที่เราจะไม่ผูกพันตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรมมรมบทคกตณนิยว่ากระจายออกและจะรวมเขา้ามีหมายความว่าเรามาละอะไรกันดี ในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่เวงได้มา <c oughs> แต่ว่าถ้ายาวเรายัง <c oughs> ต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหาหากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะหม่มร่างกายมันจำจะต้องใช้ หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงเลี้ยมันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นภานะสำหรับที่จะก้าวเข้าไปโสู่พระนิพพานแต่พระมรรหวังจะหามาเพื่อความร่ำรวยเพื่อการสะสมและมรรคหามาด้วยความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็น พุทธศาสนิกคือที่เรียกว่าประโยคาวจรคำว่าประโยคาวจรนี้หมายถึงว่าท่านปฏิผูปปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักพอถึงประสูดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประสูดาปฏิมักกำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าประโยคาวจรกำลังจะเข้าเข้าไปใกล้พระนิพพานเข้าไปถ้ารมเยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่ อารมณ์ยือใหญในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยือใหญในบุคคลนี่เนื่องทั้งการเกินไปอย่างนี้เชี่ยวยังมียางเหนียวคือกินเลสติดใจอยู่ใช้ไม่ได้เราควรจะทำอารมณ์ใจยังไงก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่อง ว่าหน้าที่ที่ทำนั้นถือว่าทำตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เช่นนั้นเราไม่มีความเยื่อใหญ่อะไรเพราะถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานำไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหาหามาเพียงพอกระดาภาพบเพื่อไม่จะเกี่ยวแต่กายให้เหนื่อยยากเกินไป <c oughs> ไม่ละ <c oughs> โมบโลภมากเกินไป หาเมื่อเพื่อกินหาเมื่อเพื่อใจหามาเพื่อเพื่อคูณกับบุคคลในตะกูณหามาเพื่อเพื่อคูณกับกบคุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินนั่งไหลเหล่านั้นคิดว่าทรัพย์สินนั่งไหลเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็ดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้เวลาที่เราตายไปแล้วเราก็นำไปไม่ได้อย่างนี้เพราะนั้นว่าอารมณ์ในตอนนี้ถี่ว่าเราละอาการอย่างนี้เสีย เราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดและก็มีความรู้สึกว่าสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินซีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราการที่เราจะไม่มีชีวิตตินซีมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าข้าวพนิาพานเขาทำกันยังไง แล้วก็มานั่งพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่แก่ลืมนะว,ว่าเราแม่กันเท่านั้นนะ <c oughs> ไม่ใช่มานั่งจำจีจำชัยจนกระทั่งท่านจะได้บรรลุมรรคผลดูคำสั่งสอนขององสมเด็จพระทศกุลท่านสอนทีดนิสละนิสก็ก็บรรลุมรรคผลกันนี่สำหรับคนดี ถ้าสำหรับคนเลวแล้วก็อย่างะเทวทัตก,กอบคยให้เท,ท่าไรท่างก็ลงเอเวจีมาหานรกนี่เราพูดกันพ่าละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมันโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภาตามนี้ในการหามาได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัย มีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแนะ่นี่แปรมของจาคะาในข้อน,นี้น,น,นีขอแนะไว้แค่นี้นะตอนนี้เราก็มานั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสนาสอนคำวมจ่าคะา,าตัดแค่ตัวละตัวเดียวคำวละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราในจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละ เรือไม่มีคำวมาสละตามพระราชนิชัยเขาประบาทสมเด็จเจ้าอ,อยู่หัวทรงนิชัยมาเด้สามชั้นแม้แต่ได้ชั้นพระองค์ก็ทรงอธิบายไ้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใย,ยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่ก็ยังมีความเสียดายถ้าละแค่ตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกัน เอถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้างอ <c oughs> ารมณ์ของเราไม่ติดในลาบสการะทั้งหมดไม่มีความเยื่อใยในลาบสการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่้อก,การหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้ามาริทรงรตรนันฑ์ถ้าหามาด้วยการสุจริตรมพระองค์ทรง,งสรรเสริ แล้วก็อย่าไปนั่งตำหนิชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาที่หากินกันมันยังค่ำมันยังค่ำว่าเจ้านี่โลภโมโทสันเกินไปถ้าไม่ได้ไม่รู้สึกไหวตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะแต่คิดอย่างนั้นเร็วมากเพราะาต้องหากินตามหน้าที่เราก็หากินตามหน้าที่ตามภาวะของเราจะมี <c oughs> แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกันโลกโมูโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัดหรือว่าไม่ใช่พุทธสาวก <c oughs> มานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่ะละได้กำลังใจมันละอะไรได้บา้างเพราะทรัพย์สินเนีย่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตความโลภในกิเลสยนิน สร้างความชื่นจิตให้ปรากฏกับบคุคคลผู้ใดมาผู้ใดทรย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอนี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีฐานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวยินถ้าเป็นไฟก็ไฟยินถ้าถูกตีก็เหมือนกถูกตีโดยไม่นวม ยิกว่าจะรู้สึกตัวก็ดูกแหลกไปหมดแล้วไฟยเย็นๆนี่กว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหม้ไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง <c oughs> มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้หูาตาทวดของเราสร้างไว้เป็นมรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็งต่างตายไปหมดแล้ว ไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นำไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นำไปเะนั้นร่างกายก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติเช่นเดียวกันทรัพย์สมบัติสิ่งที่ส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติในแก่ร่างกายทรัพย์สมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมาก ฉะนั้นเลเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิตจิตใจไม่มีการหลงเหนียวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำว่าละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชบัญญัตใช้มาเราก็ต้องหันมาละอันตาภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจาค้าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาราหารสบายแด้เป็นตัวตรงียด้วยเราก็มาละเสียหมด ละโลภะความโลภเสีได้แล้วนี่นก็มานั่งละความโกรธความโกรธละตรงไหนละ่ะก็มีอารมณ์ให้อภัยแกบคุคคลผู้ผิดแต่ท้านี้เพ้นเว้นไว้วแต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวิดนัยผิดกฎหมายอันนี้ให้อภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัยเพราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับข้งหมูนะ่คณะจำเป็นจะต้องประพฤติปฏิบัติ คนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวิดนัยละว่อยกฎหมายเขาไม่เรียกว่าคนดีคนประเภทนี้ให้อาภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยเลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับตอนนี้มาถึงว่าการให้อาภัยกับคนที่มีความผิดก็หมายความว่า เขาหลงผิดคิดไปว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทําลายระเบียบไม่เป็นการทําลายวินัยไม่เป็นการทําลายกฎหมายแต่ถค่ว่ามีกําลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความั่วเป็นปัใจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทําผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง แค่ไม่ทเท่าก็เกงก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเส่นเลยเราคิดว่านี่เขาทําไปเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการถ้าเขารู้ว่าอาการอย่างนี้มันเลวเขาก็คงไม่ทําเช่นเดียวกับเราที่เราทําอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างถ้าตัดสินใจทําอย่างนั้นก็เพราะเราคิดว่ามันดี แต่คิดถึงอารมณ์นี้แล้วก็คนให้อภัยแกเขาผู้มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบภินในแล้วก็กฎหมายอันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบ <c oughs> เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขของบุคคลร่วมกันเป็นส่วนมากนี่แปลแกตัวนี้ถือว่าเป็นภมิาหารสีร่ตัวใหญ่ได้เป็นตัวตัดความโกรธ เมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วแล้วก็มันละความโกรธสีตัวให้อภัยนี่เรียกวันละความโกรธใจมันก็เป็นสุขความโกรธนี่เป็นกินเลสตัวร้อนทําให้เราร้อนง่ายเราละมันใชแล้ว,ลม,ลวมันก็ร้อนอยากมากๆก็ไม่มาก่ก็ไม่ร้อนแ้่นี่มันละอีกตัวเนี่ยละความหลงห <c oughs> ลงตรงไหน น้องคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้าเดี๋ยวเขพูดสนิดหนึ่งพระเดวบรดาบรรดาศาสตราจารย์ทหลายจา้าหาวแหมมายึดวีซะเลยกันหา้าก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวเราเองต่อไปไม่พูดกันได้อีกพูดเรื่องตัวเราดีกว่าเข้าใจง่ายหืนพูดอย่างนี้แล้วก็ญาติโยมพวกเท่าไปนั่งคิดปวดหัวตาย เอาร่างกายของเรานี่แหละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันมีกี่อย่างก็ช่างเราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ป่วยไข้ไม่สบายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอถ้าต,ตัวหลงนะ ร่างกายนี้ประกอบก็ได้อะไรประกอบก็ได้ธาตุสี่คือธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันปรรคับเบรคองเข้ามาเป็นกายในเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหมมองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยมันนั่งจำที่จำใจเกินไปไม่เอา ใช้ปัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แคร์เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตายนี่พูดถึงแค่นี้ขอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงถ้า,าไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันขึ้นไปมันเป็นความสุขและความทุกข์แล้วคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันม่เกิดเป็นความสุขและความทุกข์ คิดว่าจะไม่ตายแต่มันเอิญนความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆความน่ายความหลงว่าจะไม่ตายเมื่อความตายมันคืบคลานเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์นั่งและกับเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก็แล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนําให้เท่านี้เพราะไม่มีค่าจ้างรางวัลถึงไม่จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอา ไปนั่งจำจีจำชัยกับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าแต่คนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันของพระเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เร็วถ้าเป็นเครือพันพระองค์สมเด็จพรสัมมาสัมพุทธเจ้าสกิดนิดหนึ่งก็เป็นอารานันดูตัวอย่างท่านพระอปปติกาเทรีท่านรับฟังอะไรบ้าง ถ้าท่านเป็นเป็นวาระหันใดบทวันเดียวเท่านั้นเป็นอารหันเลยเพราะว่าใช้กําลังใจอะไรเพราะใช้กําลังใจว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่มันไม่มีการทรงตัวมันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวันแล้วมันก็พายก็ไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดถือมันไว้ก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาก็มันเป็นอย่างนั้น เอาใจของเราเข้า,เขาไปยอมรับรับ,รบถือโคตธรรมดาเสียว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนกคน็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดีจะเป็นวัตถุกด็ดีไม่มีอะไรเที่ยงเนี่ยมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละประยุทธ์มันเข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละเสียละละว่าร่างกายเนี่ยไม่ช้ามันมก็พัา ไอเรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไว้ทุวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเราจะได้นอนหลับหรือเปล่าไม่ทราบปัญญาจะตายสัวันนี้ <c oughs> แล้วต้องคิดไว้อย่างนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้เร้ทำยังไงต่อไปก็ามืมาจะอารมณ์ก็คิดต่อไปว่าถ้าเราขืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ ทุกมันมาจากไหนทุกมันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่อยากจะโกรธอยากจะวิฆ้าดขิงฆ่าทำลายแล้วคนอื่นอยากให้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดพรากคนที่รักของที่รักของเราไปโรคเฝ้าไม่อยากตาย ต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้ร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและว,วัตถุธาตุตา่างๆก็ตามเมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบืงต้น,นแล้วก็มีการเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นอาทีสุด มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเหตุของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุนี้ต่อไปเราจะตัดเยื่อใยในชีวิตคือร่างกายที่อย่างเดียวพะตัดร่างกายได้แนละ้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวันแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้ว ถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขบุคคลอื่นก็ดีทรัพย์สมมาเป็นโลกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ในมหาปติปทานทุขอ้อว่าเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียหมดละท่านร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเรา ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เลี่ยงทั้งเราละทรัพย์สินละสินแท้หมดมีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของอิเนสหากว่าบรรดาแต่พุทธบริรษัทปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จเระรมโลกะเทีคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติในไม่ช้าอารมณ์ละจันี้สุดประยดถึงท่านนั่นคือความผู้เข้านิพพานจะเียงมี เป็นนั้นว่าจาค่าเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้แต่ว่าบรรดาแต่พวธบริษัทสามารถปฏิบัติได้ก็หมายความาท่านก็มีโอกาสจะสสาเริจมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอันเี้การเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดสปแล้วก็ขอยุติไว้าจะเพียงเท่านี้